สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดปีมะเส็งนะคะ ประจำเดือนมีนา65กันนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนนะคะ ได้ไพ่8เหรียญ หมายความว่าคนเกิดปีมะเส็งมีโอกาสได้จับเงินจับทองนะคะ มีโอกาสได้ เงินจากผลผลิตที่ทำมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือทำมาแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่เวลาได้รับผลผลิตตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานนะคะคนเกิดปีมะเส็งเรื่องของการงานมีโอกาสเดินทางติดต่อต่างถิ่นต่างที่ ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ ต้องเดินทาง หรือปรับเปลี่ยนถึงจะดีนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายเรื่องของการงานนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคนเกิดปีมะเส็ง คนเกิดปีมะเส็งการเงินได้5เหรียญ หมายความว่าตอนนี้คนเกิดปีมะเส็งกระเป๋าเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหา ห้ามลงทุนนะคะถ้าลงทุนแล้วติดขัดและห้ามให้ใครหยิบให้ใครยืมนะคะ ตอนนี้ให้กินของเขาไปก่อน หรือว่าให้ กินกับ สิ่งธุรกิจที่เคยทำมาก่อน ห้ามลงทุนใหม่ ถ้าให้ใครหยิบยืมเงิน ก็ต้องทำสัญญากันไว้ให้แน่นอน ถ้าไม่ทำสัญญากันไว้ให้ชัดเจน จะเกิดการ หักหลังกันได้ทางด้านของการเงินนะคะ การเงินบอกว่า ตรงนี้อยู่ในภาวะที่อึดอัดทางด้านของการเงินคิดมากในเรื่องของการเงิน ฉะนั้น คนเกิดปีมะเส็งช่วงนี้ห้ามลงทุนอะไรนะคะ ต่อไปเรามาดู ในส่วนของ คู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนะคะ คนเกิดปีมะเส็งหุ้นส่วนได้10เหรียญถือว่ามีหุ้นส่วนที่ดี คนที่เข้ามาในชีวิตก็เป็นคนมีเงินถือว่าดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะทางด้านการเงินนะคะ ถือว่า ดีมาก ต่อไปเรามาดูในฐานของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของคนเกิดปีมะเส็ง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ สนับสนุน ถ้าคนเกิดปีมะเส็งทำธุรกิจกับครอบครัว ช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ต่อไปสิ่งที่คาดหวังไว้สำหรับคนเกิดปีมะเส็ง คาดหวังไว้ประสบความสำเร็จมาจากการได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นหรือเพศตรงกันข้ามนะคะ คาดหวังอะไร สำเร็จแน่นอน คนอื่นเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือแน่นอนนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูจุดของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนเกิดปีมะเส็งระวัง ความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ระหว่างผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะคะ ของคนเกิดปีมะเส็ง ไพ่ตำแหน่ง เรื่องของการงาน มีจุดเสียนะคะ งานมีจุดเสีย หมายความว่าระวัง เกิดความขัดแย้งในที่ทำงานนะคะ ความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งสูง คนเกิดปีมะเส็งก็ต้องระวังมากๆนะคะ หรือถ้าตัวเอง ต้องทำงานที่ต้องประสานกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องดูทิศทางผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าไม่ดูทิศทางดีๆ ก็จะเกิดปัญหากับ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ ตรงนี้เพราะไพ่สื่อถึงว่าตำแหน่งงานเสียหาย ถ้าคนที่ ทำงานตำแหน่งสูงระดับสูงระดับหัวหน้าก็ ระวัง เกิดการติดขัดนะคะ เกิดการติดขัด มองว่าคนเกิดปีมะเส็ง สิ่งที่จุดที่ดีก็คือต้องหาคนช่วยเหลือต้องหาคนดูแลนะคะต้องหาคนช่วยเหลือคนดูแลถึงจะดีนะคะ เรามาดูเรื่องของสุขภาพสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดี สุขภาพระวังเรื่องอาหารการกิน กินเยอะอาจจะเป็นไขมันในเส้นเลือดตรงนี้ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ ในส่วนสุขภาพ มีแค่นี้ แล้วก็ช่วงนี้ คนเกิดปีมะเส็งให้ทำบุญ ให้ไปทำบุญที่วัด ให้ทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะว่า มันมีบางจุดที่มีปัญหา มันอาจจะ จบก็ได้ มันอาจจะจบ ในเดือนมีนาก็ได้นะคะ ถ้าได้ไป ทำบุญอุทิศให้ กับเจ้ากรรมนายเวร ก็จะดีมากเลยนะคะ คนเกิดปีมะเส็ง ก็สรุปคนเกิดปีมะเส็ง การเงิน ระวัง อย่าให้คนอื่นหยิบยืม แล้วก็ห้ามลงทุนนะคะ ห้ามลงทุน ถ้ามีเหตุให้ต้อง ใช้เงินหรือหมุนเงินได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ การทำนายทายทักนะคะ เป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ